เดี๋ยวต้องดูว่า เรียกสมาธิกลับมาได้ด้วยหรือเปล่าครับจักริด บอลมาถึงยาเซียยาเซียอิสลามียิงลูกนี้ติดเซฟครับแล้วซ้ำอีกทีหนึ่งประตูต่อหนึ่งโอ้โหตีเสมอได้สำเร็จนะครับ
ดูครับจังหวะ พลิกเข้าไปในกรอบเขตโทษครับดีดแล้วก็วัฒนชัยได้ปัดออกมาครับเป็นเปาโลคอลาโดสวนตูมเดียวไม่เหลือเลยครับ ไปพลาดปล่อยให้อิสลามีนะครับยิงแล้วก็จังหวะวอลเล่สวนลูกนี้มันมีเปาโลคอลาโดอยู่ ดูจังหวะยิงนะครับยิงแบบจิ้มจิ้มจะเอาเสาไกลครับ ทุบออกมาแล้วก็มันโชคร้ายที่ไปเข้าทางของเปาโลคอลาโดครับเจ้าของ ประตูที่สามของเปาโลคอลาโดในฤดูกาลนี้นะครับ
คอลาโดมาได้ครับ คอลาโดขวามีไคเก้เลเมสดีต่อให้กับไคเก้เลเมส ไคเก้ ยังไม่เปิด สับหลอกแล้วเปิดมาหน้าประตูโอ้โหกระโดดยิงลูกนี้สองหนึ่งเลยครับโอ้โหคอลาโด
โอ้โห โอ้ต้องบอกว่าสวยสดงดงามเลยครับลูกนี้ส่งประกวดได้เลยนะครับประตูสวยประจำสัปดาห์มีแน่นอนครับแต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นเป็นประตูให้กับช็อกแฟนบอลประจวบเลยครับการประสานงานของ แนวรุกต่างชาตินะครับโอ้โค้ชอรุณยิ้มหวานเลย น่าจะคุยกับนิเวศศิริวงศ์อดีตกองหลังทีมชาติไทยเลยครับยิงได้ยังไงลูกนี้เจ้าของ คือเป็นนักเตะที่ตัวใหญ่นะครับแต่ไอ้ลูกยิงตีลังกาแบบนี้มันโอ้โหมัน มันสมบูรณ์แบบครับดูครับใคร